พร้อมทานแล้วค่ะเพื่อนๆตอนนี้เราก็จะไปปรุงรสเนาะ ชอบนะคะน้ำปลา สวัสดีค่ะช่อง YouTube ลุงป้าแฟมิลี่ค่ะ วันนี้กำลังจะเตรียมของนะคะเพื่อจะทำข้าวต้มนะคะสำหรับเช้านี้นะคะทุกท่าน นี่เลยคือวัตถุดิบหลักของเรานะคะ กุ้งตัวใหญ่ๆนะคะเห็นไหมคะเพื่อน กุ้งตัวใหญ่ๆนะคะ เช้านี้เราจะทำข้าวต้มกันค่ะกุ้งปลาหมึกนะคะ นี่ออกมาจากช่องแข็งแล้วนะคะซื้อมาเมื่อวานตอนเย็นนะคะ เดี๋ยวจะแช่ให้ละลายก่อนนะคะแล้วเราก็ไปเตรียมวัตถุดิบอย่างอื่นนะคะ เมนูข้าวต้มกุ้งกับปลาหมึกค่ะ ได้แล้วค่ะทุกคน กุ้งกับปลาหมึกนะคะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะพร้อมใช้นะคะ นี่คือน้ำซุปนะคะ เราจะใส่ข่าอ่อนเข้าไปได้นิดหน่อยนะคะเพื่อดับความคาวเนาะ แล้วก็หม้อนี้เราก็จะต้มข้าวเอาไว้เลยนะคะแยกหม้อกันนะคะ เชฟประจำบ้านวันนี้ของเราก็คุณลุงเหมือนเดิมนะคะ กุ้งกับปลาหมึกตรงนี้คือเราจะทำข้าวต้มสำหรับ3ชามนะคะ น้ำซุปวันนี้เราจะใช้เป็นน่องไก่นะคะทุกท่าน จะใส่น่องไก่เพิ่มความนัวนิดหน่อยนะคะ ส่วนของน้ำซุปเนี่ยถ้าเกิดใครไม่ใส่น่องไก่จะใส่เป็นแค่ ผงปรุงรสเฉยๆก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะแต่ว่าที่บ้านของเรามีไก่อยู่นิดหน่อยเราก็เอามาทำน้ำซุปนะคะ มี ผงปรุงรสนะคะน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ ซีอิ๊วขาวเกลือนะคะทุกท่านรากผักชีนะคะ ข่านะคะข่าหั่นเป็นแว่นๆนะคะข่าอ่อนนะคะ
ข้าว
น้ำสำหรับทำน้ำซุปนะคะ ลุงกำลังชิมน้ำซุปอยู่นะคะเราต้องการให้น้ำซุปแบบนัวที่สุดนะคะทุกท่านเพื่อจะได้เวลากินก็ให้ปรุงให้น้อยที่สุดนะคะ ลุงเติมเกลือนิดหน่อยนะคะ พร้อมทานแล้วค่ะทุกคน วันนี้เราทำสำหรับ3ชามนะคะพ่อแม่ลูกนะคะทุกคน กุ้งกับหมึกเราจะลวกลงไปในน้ำซุปนะคะ เพิ่มความนัวเข้าไปอีกนะคะทุกคน กุ้งตัวใหญ่มากนะคะวันนี้เราใช้กุ้งไซส์ใหญ่เลยนะคะ อ้วนเอากุ้งกี่ตัว
10
ว้าว ให้1ตัว
อะไร
ลวกปลาหมึกต่อเลยค่ะ เราก็จะมาลวกปลาหมึกต่อเลยนะคะ
Bakalım.
อันนี้ก็ใส่น้ำซุปนะคะ อันนี้เราก็จะโรยด้วยขิงนะคะ โรยหน้าด้วยขิงซอยนะคะ แล้วก็ขึ้นช่ายนะคะ
ไม่ใส่
ใส่ตั้งฉ่ายด้วยนะคะ มีตั้งฉ่ายนะคะ ตั้งฉ่ายขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็ขิงซอยนะคะทุกคน หอมมากนะคะยิ่งใส่ขิงเข้าไปยิ่งหอมนะคะทุกคนคะ ก็จะช่วยดับคาวได้ด้วยนะคะ เรียบร้อยนะคะสำหรับ3ที่นะคะพ่อแม่ลูกนะคะทุกคน ไปค่ะไปทานข้าวต้มกันค่ะ ข้าวต้มกุ้งหมึกนะคะหรือว่าข้าวต้มทะเลนะคะทุกคนค่ะ โอเคนะคะเพื่อน เรียบร้อยแล้วค่ะไปทานกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง YouTube ลุงป้าแฟมิลี่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ พร้อมทานแล้วค่ะเพื่อนๆคราวนี้เราก็จะไปปรุงรสเนาะ ตามชอบนะคะน้ำตาลนะคะน้ำปลาพริกป่น น้ำส้มนะคะแล้วแต่ชอบเลยนะคะ พร้อมทานแล้วค่ะเอายกไปเลยลูกยกไปเลย